สวัสดีครับ มื้อนี้มาชมสระน้ำครับ สระน้ำปลาหลายๆ ครับ ปกติเพิ่นสิมาหาปลาครับ มื้อนี้บ่มาหา มื้อนี้ก็สิใช้เวลาสั้นๆ ครับ ประมาณ 10 นาที 20 นาทีครับ อันนี้ก็สระน้ำธรรมชาติครับ ข้างทาง สระน้ำข้างทางครับ ข้างทางครับ กับบรรยากาศช่วงนี้ก็ 4 โมงกว่าๆ ก็สิใช้เวลาบ่โดนครับ ประมาณจัก 10 นาที 20 นาทีครับ ใช้เวลาไม่นานครับ ใช้เวลาไม่นาน เป็นตาหาปลาดีๆ ครับ ธัญญา สวัสดีครับ สวัสดีจ้าบ่าวกองว่า ขอบคุณเด้อครับ แวะเข้ามาให้กำลังใจครับ พี่ธัญญามาด้วยคนว่า ขอบคุณเด้อครับ มาชมปลาครับ ปลา ปกติเพิ่นสิมาหาปลาครับ มื้อวานเพิ่นมาหาปลา มื้อนี้เพิ่นบ่มาครับ เพราะมื้อวานเพิ่นก็ได้หลายหลาย เพิ่นมายกสะดุ้งเอาครับ ยกสะดุ้ง ได้บ้างหรือยังครับ นั่นน่ะ บ่ได้มาหาครับ <laughs> สิมาทำงานครับ ก็เลยใช้เวลาก่อนเข้าทำงานครับ ใช้เวลาสั้นๆ ครับ มื้อวานเพิ่นมาหาอยู่ครับ มื้อวานบ่ได้มาถ่ายเบิ่ง แต่ว่าปลาก็หลาย ได้หลายๆ ครับ ได้หลายๆ กระปอม สวัสดีครับ ขอเพลงหน่อยพี่ เพิ่นว่า อ๋อ 555 เข้าใจผิด ย้านน้ำครับ บ่กล้าลงน้ำ บ่กล้าลงน้ำ เอาเพลงหยังน้อบัดนี้เนาะ <laughs> ก็สิใช้เวลาบ่โดนครับ ใช้เวลาไม่นาน ประมาณจัก 10 นาที มื้อวานเพิ่นมาหาครับ บ่ได้มาถ่ายเบิ่งครับ วานเพิ่นได้หลายหลาย ปลานิล ปลาสารพัดปลาน้อยครับ พี่ธัญญา สวัสดีครับ จากกระปอมนะครับ ขอบคุณเด้อครับ แวะเข้ามาให้กำลังใจครับ อาจจะเป็นสั้นๆ นะครับ ใช้เวลาไม่นาน ธัญญาก็ทักทายครับ ป้อม สวัสดีค่ะนะครับ มาพามาชมบรรยากาศครับ สั้นๆ ใช้เวลาไม่นานครับ ใช้เวลาไม่นาน บ่ค่อยมีเวลาขึ้นไลฟ์ครับ ทำงานแล้วก็เมื่อย กลับบ้านไปก็เมื่อย ก็บ่อยากเฮ็ดแล้วครับ <laughs> บางเทื่อก็อยากขึ้นอยู่ ก็ส่งขึ้นแล้วก็ส่งอยากนอนหลาย ก็เลยบ่ค่อยขึ้นเวทีครับ อาศัยหาเลาะอย่างเดียวครับ หาเลาะอย่างเดียว นี่ก็สิใช้เวลาจัก 10 นาทีครับ 10 นาที ใช้เวลาสัก 10 นาทีก็พอนะครับ เบิ่งบรรยากาศครับ หนองปลาครับ หนองปลาข้างทางครับ หนองปลาข้างทาง บรรยากาศข้างทาง ถ้ามีเบ็ดก็เป็นตามาใส่ครับ เป็นตาปลาหลายๆ ครับ ถ้ามีเบ็ดมาใส่ เบ็ดมาปักนี่ปลาก็สิ แต่ว่าปลาซิวหลายๆ ครับ ปลาซิว แต่ว่าบ่ค่อยเห็นคนมาใส่จักเทื่อครับ มีแต่คนมายกสะดุ้งกับใส่มองหรือใส่ด่างนะครับ เอิ้นบ่คือกันแต่ละหม่องนะครับ อยู่ด้วยจ้า จนลงไปเลย ร้องเพลงไปด้วย จะได้ไม่เงียบ เพิ่นว่า โอ้ย ครับ ขอบคุณครับผม เต้าซิ่ง สวัสดีครับ มาเบิ่งนำเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ คันร้องเดี๋ยวเขาเจ้าสิ <laughs> ทำงานก็เหนื่อย อยากมี เมื่อคืนก็ร้องเพลงหนึ่งอยู่ครับ เมื่อคืน แต่ว่าตัวสิร้อง ตัวสิจำอันทำนองได้ก็ร้องหลายรอบอยู่ครับ เขียนแล้วบัดนี้มันต้องมาได้ร้องทำนอง ร้องไปแล้วก็ลืม ช่วงจำได้ก็อัดไว้ก่อนอยู่ครับ อัดไว้ เดี๋ยวย้านลืม ถ้าลืมแล้วมันก็ร้องไปบ่เป็น พอช่วงจำได้ก็ร้องอัดไว้ก่อนครับ แบบอัดไว้แบบบ่ได้จริงจังครับ แต่ว่าต้องอัดทำนองไว้ จั่งซั้นก็สิร้องไปบ่ได้ครับ เขาเรียกว่า ชั่วโมงเปลี่ยน ทำนองเปลี่ยนนะ พี่ใหม่สวัสดีครับ สวัสดีรอบวงจ้า จากพี่ใหม่นะครับ ก็สิใช้เวลาบ่โดนนะครับ พี่ใหม่ครับ ใช้เวลาไม่นาน ลองๆ พี่อยากฟังเพลงจ้า ว่า ทำงานก็เหนื่อยอยาก <laughs> ร้องเพลงหยังเนาะ ขอบคุณที่มาติดตามให้แรงใจ ขอบคุณจากใจ ที่มากดไลค์กดเลิฟ ขอบคุณทุกคน ร้องไปก็จำ ฉันเองแอปเปิล สวัสดีครับ สวัสดีครับบ่าวกอง เซิร์ฟเซิร์ฟ พี่ใหม่ว่า สวัสดีแอปเปิล ทักทายทุกคนเลยค่ะ จากฉันเองแอปเปิลนะ ชื่อแอปเปิลน่ะเนาะครับ ก็สิใช้เวลาบ่โดนครับ ใช้เวลาไม่นาน ขอบคุณเด้อครับ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ใช้เวลาจัก 10 นาทีครับ ตอนนี้ได้ 7 นาที <laughs> เอามื้อละเล็กละน้อยครับ คันช่วงนั้นกลับไปบ้านแล้วก็บ่ค่อยมีเวลาครับ ตามืนบ่ขึ้นครับ <laughs> อยากนอน อยากนอน ช่วงนั้นอยู่บ้านก็ มันก็มีคนหลายก็เลยบ่กล้าขึ้นครับ อายเขาเจ้า เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเว้าหยัง เว้าอยู่ผู้เดียวสิว่าเด้ ก็ใส่ตอนอยู่ผู้เดียวครับ ตอนอยู่ผู้เดียว ฉันเองแอปเปิลนะครับ สบายดีครับ รักใหม่สวัสดีครับ จากหนุ่มบ่าวลาว สวัสดีเด้อครับ หนุ่มบ่าวลาว เข้าซิ่งสวัสดีครับ จากหนุ่มบ่าวลาว สวัสดีน้องหนุ่ม จากพี่ไม้นะครับ พี่กอง พี่กอง จากหนุ่มบ่าวลาว ขอบคุณเด้อครับ แวะเข้ามาให้กำลังใจครับ สิใช้เวลาบ่โดนครับ ใช้เวลาไม่นาน อีกสัก 2 นาทีครับ <laughs> ขอบคุณเด้อครับ แวะเข้ามาให้กำลังใจ 7 ล้านดวงใจ มาทดสอบสัญญาณครับ ทดสอบสัญญาณแถวนี้ครับ ช่วงนี้มาทำงานอยู่รอบเมืองครับ รอบเมือง เพิ่งมาทำได้มื้อนี้เป็นมื้อที่ 3 ครับ สวัสดีครับ หนุ่มบ่าวลาวครับ จากเฒ่าซิ่งนะครับ ฟ้าพากินเที่ยว สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อครับ ฟ้าพากิน หนุ่มบ่าวลาวสบายดีครับ จากพี่ธัญญานะครับ สวัสดีจ้าเฒ่าซิ่ง จากพี่ใหม่นะครับ มื้อนี้มาเฮ็ดงานนะครับ มาเฮ็ดงานได้ 3 มื้อครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 3 ครับ มาเฮ็ดงานหม่องใหม่ มื้อนี้ได้มื้อที่ 3 ก็เลยมี มันอยู่รอบเมืองครับ อยู่รอบเมือง อยู่รอบเมือง ช่วงนี้ก็อยู่แถวแถวรังสีนาครับ อยู่แถวแถวรังสีนา แถวแถวรังสีนานะครับ สวัสดีครับพี่ใหม่ สวัสดีพี่ใหม่ สวัสดีค่ะ จากฉันเองแอปเปิ้ลนะครับ ฉันเองแอปเปิ้ล สวัสดีค่ะนะครับ จากพี่ธัญญานะครับ พี่ใหม่สวัสดีค่ะ ฟ้าพากิน สวัสดีเด้อครับ พี่ฟ้าพากินนะครับ จ้าหญิงสวัสดีจ้าครับ จากฉันเองแอปเปิ้ล สวัสดีค่ะครับ จากงานเรื่อยเปื่อย ส่งบนมือก็อ่านบ่เห็นเนาะ บรรยากาศ คือเป็นตาโดดน้ำเล่น คือสิเย็นดีคัก เห็นไหมว่า พี่กระป๋องก็ส่งหัวใจ ก็ส่งสัญลักษณ์พี่ยูนะครับ เฒ่าซิ่งคนเดิมสวัสดีค่ะนะครับ งานเรือสินค้า คันบ่เห็นก็อย่าว่ากันเด้อครับ งานเรือสินค้านี่ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ขอขอบคุณหลายๆ อันนี้ก็สิเป็น 6 โมงครึ่ง ตอนนี้ 6 โมงครึ่ง โอ้ย ขึ้นบินมองเลย บรรยากาศดีจัง พี่บ่าวกองไปนั่งตกปลาด้วยจ้า มื้อวานเพิ่นก็มาหาอยู่ครับ มื้อวานเพิ่นก็มาหาปลาอยู่ครับ นี่ มันก็ได้หลายๆ ครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี นั่งตกปลาเล่นครับ นั่งตกปลาเล่น พี่ธัญญาก็ส่งหัวใจพลังบวกมาเนาะ บ่าวกองเอาแหมาตึกแน่ เพิ่นว่า จากเฒ่าซิ่งนะครับ คือสิมีปลาหลาย เพิ่นว่าเฒ่าซิ่ง แม่นอยู่ครับ มื้อวานเพิ่นมาหาได้หลายอยู่ครับ เพิ่นยกสะดุ้งใส่มองใส่ด่างครับ มื้อวานเห็นเพิ่นมาหาได้หลายอยู่ครับ มื้อนี้เพิ่นเลยบ่มาครับ สงสัยมื้อวานได้หลายแล้วก็เลยบ่มาครับ ก็ต้องมีเว้นระยะบ้างนะครับเนาะ ให้ปลามันใหญ่ <laughs> มาทุกมื้อทุกมื้อหลายปลามันก็บ่มี ยายพรสวัสดีครับ สวัสดีจ้า จากยายพรนะครับ ขอบคุณเด้อครับ ใช้เวลาไม่นานครับ บรรยากาศแถวหม่องเฮ็ดงานใหม่ครับ มาทำงานใหม่ได้ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 3 ครับ เป็นมื้อที่ 3 <laughs> วันที่ 3 มาเห็นบรรยากาศก็เลยมาทักทายเล่นๆ ลองเบิ่งนะ ยายพรสวัสดีจ้า จากพี่ฟ้าพากินนะครับ ขอบคุณเด้อครับ แวะเข้ามาให้กำลังใจครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ บรรยากาศเป็นตาเอาเบ็ดมาตกเนาะครับ เบ็ดมาตก เลิฟๆ ทุกบ้านเลยครับ จากบ่าวมืด บ่าวมืดสวัสดีครับ บ่ได้เข้าไปบ้านบ่าวมืดเนาะ มื้อวานเน็ตหมดครับ เน็ตหมดแต่ 6 ทุ่ม ลืมเติมครับ ก็เลยเฮ็ดหยังก็บ่ได้ครับมื้อวาน สวัสดีจ้ายายพร จากพี่ใหม่ครับ สวัสดีจ้าบ่าวมืด จากพี่ใหม่ครับ ก็เลยบ่ได้ไปเยี่ยมยามผู้ใดตั้ง 6 ทุ่มครับ เมื่อคืน ลืมเติม ก็เลยมาเติมช่วงเช้าครับ ช่วงเช้า ช่วงเช้าก็ได้มาเติม บ่ได้เฮ็ดหยังเมื่อคืนครับ นั่งเฝ้าโทรศัพท์อย่างเดียว <laughs> เน็ตก็บ่มี เน็ตก็บ่ได้เติม พี่บ่าวกองร้องเพลงครับ ครับ ร้องเพลงหยังเนาะบาดนี้เนาะ
คนอื่นที่รักคงหายเหนื่อย ได้แต่นอนคิดนอนฝัน อยากมีคนนั้นสักที เหลียวมองซ้ายขวาที ไม่มีคนอื่นที่รัก ไม่รู้ว่าเกิดหรือยัง คนเคียงคู่ร่วมทางที่มี อยู่ไหนเกิดยังตอนนี้ รีบมาก่อนจะแก่เฒ่า รีบมาถ้ายังเห็นอยู่ คอยอยู่ห้องเดิมที่เก่า เจ็บปวดรวดร้าวเห็นเขามีคู่เคียงใกล้กัน อยากมีคนนั้นที่รัก อยากมีคนรักกับเขา อยากมีคนคอยห่วงใยสักครั้ง อยากมีคนรักกับเขา อยากมีคนคอยเฝ้าห่วง อยากมีคนที่เดินควง เป็นห่วงรักกัน อยากมีกับเขาสักที ไม่รู้ตอนนี้อยู่ไหน ได้แต่เฝ้าคอยเรื่อยไป เมื่อไหร่จะมีสักที ไม่รู้ว่าเกิดหรือยัง คนเคียงคู่ร่วมทางที่มี อยู่ไหนเกิดยังตอนนี้ รีบมาก่อนจะแก่เฒ่า รีบมาถ้ายังเห็นอยู่ คอยอยู่ห้องเดิมที่เก่า เจ็บปวดรวดร้าวเห็นเขามีคู่เคียงใกล้กัน อยากมีคนนั้นที่รัก อยากมีคนรักกับเขา อยากมีคนคอยห่วงใยสักครั้ง อยากมีคนรักกับเขา อยากมีคนคอยเฝ้าห่วง อยากมีคนที่เดินควง เป็นห่วงรักกัน อยากมีกับเขาสักที ไม่รู้ตอนนี้อยู่ไหน ได้แต่เฝ้าคอยเรื่อยไป เมื่อไหร่จะมีสักทีเด้อ
ปีใหม่ก็ว่าม่วนม่วนม่วน ก็ตบมือสวดๆ นะครับ ฉันเองก็ พี่บ่าวกองร้องเพลงก็ตบมือสวดๆ นะครับ ฉันเองก็เปิ้นนะครับ เฒ่าซิ่งสวัสดีจ้า จากพี่ฟ้าพากินนะครับ ก็ส่งหัวใจพลังบวก นี่ครับ พร้อมกับยกมือเยี่ยมๆ นะครับ ขอบคุณเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอเวลาจัก 4 นาทีก็พอเนาะครับ <laughs> 4 นาทีก็
บุญกฐินปีนี้ม่วนหลายบ้านเฮา มาเด้อหมู่เจ้า มาฟ้อนมาเต้นนำกัน อย่าไปยืนมอง อย่าอายให้รีบเข้ามา มาเด้อแม่ป้า น้องหล้าคุณลุงก็มา บุญกฐินประเพณีของเรารักษา สืบทอดกันมานานแล้วรุ่นปู่รุ่นย่า ช่วยกันรักษาประเพณีของเราเอาไว้ สืบทอดกันไปให้นานแสนนาน มาเด้อมาม่วนร่วมทำบุญกฐินปีนี้ ขอให้โชคดี ร่ำรวยเงินทองทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน ทุกคนมีแต่โชคดี ได้เป็นเศรษฐี มั่งมีร่ำรวยร่ำรวย กฐินปีนี้บ้านเฮาม่วนหลายคือเก่า ไม่เงียบไม่เหงา นานทีแค่ปีละครั้ง มาเด้อพาม่วน อย่าไปนั่งใจลอยคอยใคร เก็บความในใจเอาไว้แล้วออกมาม่วน มาเด้อมาม่วนร่วมทำบุญกฐินปีนี้ ขอให้โชคดี ร่ำรวยเงินทองทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน ทุกคนมีแต่โชคดี ได้เป็นเศรษฐี มั่งมีร่ำรวยร่ำรวย กฐินปีนี้บ้านเฮาม่วนหลายคือเก่า ไม่เงียบไม่เหงา นานทีแค่ปีละครั้ง มาเด้อพาม่วน อย่าไปนั่งใจลอยคอยใคร เก็บความในใจเอาไว้แล้วออกมาม่วน กฐินปีนี้บ้านเฮาม่วนหลายคือเก่า ไม่เงียบ
ธัญญาก็ส่งน้ำมาแก้วหนึ่ง ส่งหัวใจพลังบวก ตบมือสวดๆ นะครับ ยายพร สำหรับมื้อนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วเด้อครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณเด้อครับ ครับ ขอบคุณทุกทุกทุกคนนะครับ ยาวยาวยาว ขอขอบคุณเด้อครับ มื้อนี้ไว้แค่นี้เนาะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ไว้มื้อหน้าเจอกันใหม่ครับผม